สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับสไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับรูปหล่อหลวงพ่อคงครับวัดหัวป่าอำเภอละนู่จังหวัดสงขลาครับจัดสร้างเมื่อปีพศ2551ครับราคา300บาท ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ c o มเบอร์โทร0994848787 0994848787ครับ กดติดตาม youtube ล้านพระ .com เพจล้านพะ com, Facebook, ระ o m f เฟ e บ o o ล้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิต์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบกวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับรูปหล่อหลวงพ่อคงครับวัดหัวป่าอำเภอละนูดจังหวัดส,สุขาครับจัดสร้างเมื่อปีพศ2551ระ25ครับราคา300บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร099 484 8 7 8 7ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืม ดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ